สวัสดีจ้า ช่องวิถีบ้านๆ by Kesorn ช่องแม่สอนเด้อจ้าเด้อ นี่แม่สอนพามาไหว้พระจ้าพามาเที่ยววัดเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเบิ่งความสวยงามของโบสถ์วัดแสนสุขค่ะ เนี่ยสวยบ่คะพี่น้อง มาเอาบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ อืม อืม มีรูปปั้นราหูอมจันทร์นำค่ะพี่น้องอู้สวยสวย พาพี่น้องมาเบิ่งจ้า สวยงามค่ะ เนี่ย เบิ่งบริเวณรอบๆค่ะ สวยบ่คะ บรรยากาศสวยงามค่ะพี่น้องค่ะ เนี่ย จังใดก็แม่สอนขอฝากช่องหน่อยเด้อค่ะเด้อ ช่องวิถีบ้านๆ by Kesorn จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งให้แม่สอนหน่อยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ ให้แม่สอนได้หาคลิปสวยๆมาฝากจ้า เป็นช่องน้อยๆขอฝากเนื้อฝากตัวในอยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้แม่สอนในอยเด้อจ้าเด้อ ผ่านไปผ่านมาเห็นก็อย่าเพิ่งผ่านเด้อค่ะเด้อเบิ่งคลิปให้แม่สอนแน่ ขอฝาก เป็นกำลังแรงใจให้แม่สอนในเด้อจ้าเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่สอนนะจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ